สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน เกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมเราอยู่ใน map รถซิ่งไทยแลนด์นะครับอัปเดต3นะครับไม่รู้ว่ารถซิ่งไทยแลนด์นี่มันมีกี่อันวะ <laughs> อันนี้ก็ใช่นะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อยังไม่เสร็จดีเป็นภาค2ของไทยรถซิ่งนะครับ อ๋อยกล้อมียกล้อด้วยเหรอ นี่กด control ข้างซ้าย shift C เพื่อมุมมอง เอ้โอเคสวัสดีครับตอนนี้เราก็เข้า map มาแล้วนะครับผม สามารถแวบไป map นี้ได้ด้วยนะเฮ้เลยว่ะ เออว่ะทุกคน เฮ้ยแม่งทำได้ด้วยเหรอวะแบบ warp ไป map อื่นได้ฮะเดี๋ยวเรามาดูรถกันว่าจะเป็นยังไงนะผมไม่รู้ว่าทำไมเขาแยกเซิร์ฟหลายอันจัง <laughs> โอเค map ยังไม่โหลดเลยอะทุกคนเอาละรถมาครับผม อุ้ยผมขึ้นรถใครมาวะ อยู่ดีผมก็ขึ้นรถคนอื่นมา อุ้ยอย่างแรงอะโห เสียงยังโหดครับ เฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะอันนี้เป็น GTR ป่ะ โหเสียงแบบท่อยิงอย่างโหดครับ มันเปิดอะไรได้ป่ะวะเปิดฝากระโปรงแม่งเลย <laughs> ตอนนี้เราขึ้นรถใครมาก็ไม่รู้นะครับ <laughs> นี่ครับโอ้โหเปิดฝากระโปรงขับโคตรเท่ เฮ้ยมีรถขนยางด้วยว่ะทุกคน ตอนนี้แบบ ขนยางครับผู้หญิงขับด้วยนะยังโหด โอ้โหทุกคน อย่างเท่นะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ดีกว่านะครับผมมีรถอะไรบ้างนะครับโอ้โหมอเตอร์ไซค์อย่างเยอะ ดูดิ รถอย่างเยอะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่นไอ้รถอะไรที่มันแปลกๆนะครับมันมีหรือเปล่าวะ นะเพราะว่ารถอื่นๆผมก็เล่นแบบเกือบไปหมดแล้วนะครับ ดีครับผมโอ้โหอันนี้ก็เป็น dmax นะครับผมแปลงหน้าเป็นอันนี้ครับอะไรเขาเรียกอะไรวะ MU-X นะครับโอ้โหอย่างเท่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเลย <laughs> มันมาคว่ำมาจากไหนวะทุกคนโอ้โหดูว่าคันนี้จะแรงหรือเปล่านะครับผม อุ้ย105ไปแล้ว โอ้ยคุมรถไม่ค่อยอยู่ด้วยตอนเนี้ย โอ้โหแม่งโคตรเท่นะครับอันนี้มีพัดลมไฟฟ้าอยู่ข้างหลังด้วยครับ โอ้โห205ครับผม300มาแน่นอนเหินครับเหินโอ้โหดูดิ เฮ้ยโอ้โห หมุนเลยอ่ะ เฮ้ยผมว่าเราต้องไปลองวีสกับคนอื่นแล้วรถเราวิ่งแบบ300เลยนะครับ ไป ตะกี้เห็นรถใครไม่รู้วิ่งผ่านไปอ่ะ ไปดูภายในนะผมภายในก็เป็นแบบนี้โอ้โหอย่างเท่อะ โอ้โห317นะครับ <laughs> โคตรแรง รู้สึกว่ารถมันจะคุมยากเลยนะครับเวลาแบบขับเร็วนะดูดิมันจะแบบไม่ได้ตรงอ่ะมันจะแบบเอียงๆหน่อยครับถือว่าสมจริงอยู่นะ ดูดิฟึบ ทางยาวๆไปอันนี้เหมือนทางจริงเลยนะ <laughs> มีไอ้เนี่ยสะพานด้วยอ่ะ โอ้ยถือว่าเฟี้ยวฟ้าวจัด ไปครับทุกคนตะกี้ผมเห็นรถมีคนผ่านไปเว้ยเดี๋ยวเราจะตามเขาไปกันนะครับโอ้โหมันขึ้นไอ้นั่นน่ะคันนู้นเหรอวะมันไม่ลงข้างทางไปแล้ว เฮ้ยไม่น่าจะใช่นะทุกคนเฮ้ยโหแบบโคตรเหมือนของจริงนะน้องๆทางแบบ ไป let's go เฮ้ยนี่ไงกระบะซิ่งครับผม เดี๋ยวเราจะตามมันไปนะเพื่อ เฮ้ยแม่งคันเดียวกันด้วย เอ้ย มาเป็นแก๊งมาเป็นแก๊งเขาเรียกว่าคู่แฝดนะครับผม วิเสียงแม่งโคตรได้เลยครับรถคันนี้ อยู่คลิปนี้เราจะเล่นกระบะซิ่งแล้วกันนะครับ <laughs> มันจะขึ้นได้ป่าวะผมต้องตั้งหลักใหม่วะ ต้องใช้ความแรงดิวะ นี่เป็นไงขึ้นได้เปล่าพวกเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวรอขึ้นได้นะเราจะ นี่ออกทริปกันครับ โหยังเท่ครับผม ไปดิพวก แม่งไม่รอ <laughs> ไม่รอกูเลยอุตส่าห์รอ ไปครับมันไปแล้วเว้ย โอ้แม่งแล้วแม่งความแรงเท่าและความแรงเท่ากัน ดูรถมันแบบอันนี้นะทุกคน ไปแล้วโอ้ย หูเสียงแมวเล่นนะครับรถมันสะบัดไปแล้ว <laughs> โอเคครับเบรกเบรกเบรก โอ้โหโคตรเท่นะครับน้องๆอ๋อเขาจะแวะปั๊มนะน้องๆนะ ไปด้วยไปด้วย เอาโหรถเอาเปลี่ยนรถขับแล้วเหรอ นี่ครับอย่างเท่นะครับผม เฮ้ยมาเล่นคอกซิ่งแล้วอ่ะทุกคน มันบอกว่ารถคันรถเหมือนกันแม่งมันอันนี้เกินไป ไปเว้ยมันไปแล้ว โอ้โหรถแม่งแรงจังวะ ไปแล้วครับ เย็ดคอกซิ่งนะครับผมโอ้ยคอกซิ่งมาอีกแล้ว โอ้โห รถแม่งอย่างแรงเลยครับทุกคนมันไปแล้วว่ะเชี่ยมันวิ่งได้เท่าไหร่วะคอกซิ่งเนี่ย โอ้โหทุกคนผมตัดแล้วนะ300แล้วนะ ดูดิห่างลิฟต์เลยอ่ะ <laughs> รถแม่งอย่างแรง เฮ้ยแบบนี้ดีครับเพราะว่ามันทางมันตรงเลยเว้ยแล้วก็แบบเหมือนให้เราควบคุมรถได้เลยเว้ย มันหลุดไปแล้วมันหลุดไปแล้ว เฮ้ยคันเดียวกันแบบวะ โอ้โห ฟอร์จูเนอร์ครับฟอร์จูเนอร์ โอ้ยอย่างเท่ <laughs> ฟอร์จูเนอร์ควันดำเลยทุกคน ยังโหด เฮ้ยไม่ไหวก็ลงมาเสกรถก็ได้นะเพื่อน นี่ครับ มาเดี๋ยวเรารอกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าเปิดไฟเลี้ยวนี่เขาเปิดยังไงวะทุกคนนะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับโหแม่งควันดำเลย เฮ้ยมันจะแข่งกับเราหรือเปล่า มาดี3คันเนี่ยฮัลโหล ไปแล้ว <laughs> ออกตัวช้าเขานิดนึงนะครับผมแต่ว่าผมว่าน่าจะได้อยู่นะเฮ้ยมาแล้วว่ะ Fortuner ครับผม <laughs> โอ้โห เสียหลักได้อยู่ปะวะ โอ้โหไม่ได้นะครับโอ้โหแม่งเสียหลักว่ะ จบแล้วทุกคน โอ้โหเลยกี้อุตส่าห์แซงมานะครับแต่แบบ ถนนแม่งดึงไง โหโคตรมันครับแบบนี้รู้สึกว่าทางแม่งเอาเรื่องจัด โอ้ย ล่วงเลย โหโคตรเท่เลยครับผมทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปหาเติมน้ำมันกันดีกว่าตอนนี้รู้สึกว่าเราจะแข่งรถมาหลายรอบแล้วนะครับน้ำมันจะหมดแล้วครับ ใครที่อยากเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้นะผมจะมี2แมปนะ ฟึบฟึบฟึบโอ้โห รู้สึกว่าแมปนี้มันโอเคอยู่นะครับมันบังคับรถได้นะเว้ย เนี่ยไม่ใช่บังคับรถได้ดิมันแบบมันไม่ได้ตรงเฉยๆอะทุกคนดูดินี่คือผมไม่ได้ปล่อยนะครับแต่มันก็จะแบบมันถนนมันดึงอะ มันสมจริงขึ้นนะครับ เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ว่ะ เฮ้ยตรงนี้มีรถเว้ยทุกคน มันรอเราเปล่าวะ Fortuner คันเดิมเปล่าวะทุกคน โอ้ ไปทุกคนเราไปเติมน้ำมันนี่เนี่ยนะครับ เฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะ เอาดิ เอามาว่ะทุกคนกูจะเติมน้ำมันมึงมาดิน้ำมันกูเหลือ ไปครับ รอมันออกตัวผมจะออกตัวเลยโอ้ยแมวอีกแล้วครับแมวแม่งมา อันนี้ผมอีกแล้วฮะน้องๆ <laughs> โอ้ทุกคนแมวผมมากดอีกแล้วไปครับ <laughs> เฮียออกท้ายอีกแล้วไม่รู้น่าจะตามทันอยู่มั้ง ไม่รู้ครับแก้ตัวครับตอนนี้ครับ ขอแก้ตัวละกัน ขอแก้ตัวละกัน <laughs> เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยอย่าดิอย่าชิดขอบดิเฮ้ยรถแม่งแรงจังวะ300แล้วนะเพื่อนทุกคนดูดิรถแม่งโคตรแรงอ่ะ <laughs> บูฟอร์จูเนอร์อย่างแรงเลยครับ เฮ้ย อันนี้คือผมรอบตัดไปแล้ว300นะครับทำไมรถเขาแรงจังวะท้ายโคตรแรง โอ้ <laughs> ติด โอ้โหติดไปแล้วครับเรียบร้อยครับรถพัง <laughs> โอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาจัดรถกันต่อนะครับโอเค ครับผมบ๊ายบายนะครับ see you again next time นะครับผมจุ๊บจุ๊บ